เทศมนตรีหรือว่าคุณชวรินทร์ธรรมชูวรัตน์นะที่ได้ อำนวยความสะดวกและมาทำความสะอาดแล้วก็ทำสถานที่นะให้พ่อแม่พี่น้องได้ลอยกระทงกันอย่างสะดวกสบายง่ายๆนะ
แล้วพ่อเห็นปะ
ไม่เห็นหรอมั้ง
แล้วก็
เขาก็ไม่ได้เดินเข้าไปทักเขาก็มองมองแล้วพ่อก็ไม่เห็นมั้ง
ทงณสถานที่แห่งนี้นะ หลังจากเราอธิษฐานจบแล้วเราก็ ไปที่ตรงท่าน้ำเราก็ไปอธิษฐานขอเข้ามาพระแม่คงคา ว่าหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น เออถ้าหากว่า ธูปเราดับหรือว่าเทียนเราดับให้มาต่อที่ ต่อหน้าพระประธานเขาเรียกว่ารับแสงสว่าง ก็ขอสายยานบารมีนะเขาเรียกว่ายานทิพย์ของหลวงพ่อพุทธชินราช ก็เรียกว่าให้ความสะดวกนะให้ความสะดวกของทุกท่านที่ได้เดินทางมาลอยกระทงนะ นี่แหละเขาเรียกว่า ถ้าหากว่าเราทำสถานที่ตรงนี้เป็นประธานในระหว่างที่เราจะลอยกระทงขอเข้าถึงแล้วนะเหมือนดังที่เราไปวัดก็เช่นเดียวกัน เราไปวัดเราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะเขาเรียกว่าขอบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และพระหลวงพ่อที่อยู่ สถานที่แห่งนี้หรือว่าวัดนี้นะเป็นประธานในการรับรู้ที่ลูกจะลอยกระทงในครั้งนี้หรือว่าฐานว่ารู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีลักษณะนั้นนะนะเออ และเมื่อลอยเมื่อลอยไปแล้วกระทงของเรานั้นจะลอยไปหน้าที่หนึ่งที่ใดก็ตามก็จะมีเทพเทวาและเทวดาและหรือมีผู้ที่รับรู้อยู่ว่า กระทงของคนนี้นะ ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะต่อหน้าพระประธานหลวงพ่อชินราชแล้วนะ เนี่ยตรงนี้สำคัญที่สุด ท่านจะได้ไม่เวิ้งว้างนะการลอยกระทงในครั้งนี้ กระทงของเรานะเขาเรียกว่ารับรู้ในการลอยกระทงของเรานะจ้า <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านจงตั้งจิตและตั้งใจนะ อธิษฐานต่อหน้าพระประธานก่อนที่เราจะลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคาพระแม่ธรณีนะ ที่สำคัญเราก็ต้องเอ่ยชื่อชื่อของเรานะนามสกุลของเราว่าเออลูกชื่อนี้นามสกุลนี้เกิดปีนี้วันนี้เดือนนี้อายุเท่านี้อาศัยอยู่ณบ้านเลขที่เท่าไหร่แล้วก็บอกกล่าวไปนะว่าลูกนั้นมีความประสงค์และตั้งจิตและตั้งใจมาลอยกระทง ขอขมาพระแม่คงคาขอพระประธานทรงโปรดเมตตากรุณารับรู้ในการขอขมาพระแม่คงคาของลูกในครั้งนี้ด้วยเถิด หลังจากเราอธิษฐานต่อหน้าพระประธานแล้วเราก็ไปอธิษฐาน ตรงที่เราจะลอยกระทงอีกครั้งหนึ่งก็คือขอขมาพระแม่คงคานะ เนี่ยตรงนี้ดีที่สุดนะ ก็จะ พูดไปเรื่อยๆนะพูดไปเรื่อยๆบางท่านอาจจะมาใหม่อาจจะยังไม่รู้นะ
เหม็นเหล้าไอ้ห่านี่เหม็นเหล้าจัง ลอยกระทงก็เหม็นเหล้า
นะในขณะนี้พ่อแม่พี่น้องนะ ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายาย วันนี้ลูกมีความประสงค์ ลูกจะลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคา ขอพระประธานทรงโปรดเมตตากรุณารับรู้ในการขอขมาของลูกในครั้งนี้นะ
เป็นอะไรแขน
แต่การขอขมาพระแม่คงคานั้นเราก็ต้องเอ่ยคำว่าพระแม่ธรณีด้วยจ้ะ
เหรอ
ลูกขอขมาพระแม่คงคาพร้อมทั้งพระแม่ธรณี หนึ่งปีที่ผ่านมาถ้าหากว่าลูกนี้นะผิดพลาดสิ่งหนึ่งประการใดหรือว่าบกพร่อง
ล้มล้ม
นะขาด ก็ต้องขอขอบคุณเจไลนะเจไลขายหมูของเรา นะเห็นว่าได้นั่งพูดมานานแล้วนะ คออาจจะแห้งก็เลยเอาน้ำมาให้ นะแล้วก็ต้องขอ อนุโมทนานะที่ได้ถวายเทียนชัยนะเป็นพุทธบูชาสำหรับลอยกระทงในวันนี้นั่นก็คือเจไลนะ เจไลก็ได้ ในระหว่างที่เราเอ่ยชื่อนามสกุลวันปี เกิดต่อหน้าพระประธานแล้วเราก็ไปขอถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ลูกยกโทษอภัยให้กับลูกด้วย ในระหว่างที่เราขอเข้ามาสกุลนี้เกิดปีนี้วันนี้เดือนนี้อายุเท่านี้นะได้ เห็น พอยุคนี้ต้องยุคใส่แมส จะเดินทางไปทางไหนก็ขอให้แสงสว่างนี่นำทาง วางต่อหน้า หลวงพ่อศิลราช
ไปแล้ว นู่น
นู่นของแก๊ปไปนู่นแล้วลูก เฮ้ยเอื้อมถึงแล้วน่ะ
กระดาษกระดาษจับตั้งมันไม่จะล้มอีกเลย
เปียกไง
เอ้าหมู
นี่ตรงนี้
หมุนเลย
ลอยมาแล้ว เดี๋ยวของหนูลอยมาแล้ว
พอแล้ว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  คู่มา เหลือฟ้าฟ้า อ๋อฟ้าลงเอาพี่พี่บ้าง
เออประธานก็ดีนะเราจะได้รับแสงสว่างจากหลวงพ่อพิราชนะ ถ้าหากว่าเราได้รับแสงสว่าง ครอบครัวเราเราจะได้ไม่มืดไม่มนไม่มัวไม่หมองนะ พบแต่แสงสว่างจะทำอะไร
เขาไปแบบมืดๆแต่ต้องระวังนะ
บอกกล่าว หลวงพ่อพิราชที่เป็นประมาเราจะประสบความสำเร็จเพราะว่าเรานั้นได้กล่าวและตั้งจิตอธิษฐาน